โตโยต้าอันติสราคาลดเป็นแสนนะครับ ปกติราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สอง เดือนที่แล้วผมซื้อไป ราคาตกมาเป็นแสนเลยนะครับ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ปี สิบแปด ปี สิบเก้า โอ้โห ผมเพิ่งซื้อไป สอง เดือนที่แล้วนะครับ ลดลงเยอะมากนะครับ ตอนนี้กับ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก G นะครับ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อ่า ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีทั้งสีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาเขียวนะครับ ใครที่สนใจคันไหนก็ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ นี่ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ผลเริ่มต้นอยู่ที่ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ ผมเพิ่งซื้อ สอง เดือนที่แล้วนะครับผมราคายังอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น อ่า สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับโปรโมชั่นจองเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับผมช่วยผ่อน ห้า เดือนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโลนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า นะครับลูกค้ามีประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับใครที่กำลังมองหาเป็นอันติสนะครับตอนนี้ลดลงเป็นแสนเลยนะครับผมก็เข้ามาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอ่าเรามาชมตัวรถกันหน่อยนะครับนี่รถตัวนี้นะครับผมอึดทนนานแน่นะครับสำหรับอันติสนะครับไม่ทนไม่ไม่อึดไม่ทนเขาไม่เอาไปทำแท็กซี่นะครับอ่ามาชมในส่วนของ โฉมหน้าโตโยต้าตัวนี้นะครับนี่ โฉมหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่ตัวนี้สวยมากตราโตโยต้านะครับกระจังหน้านะครับผมนี่สวยมากนะครับตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดหก G นะครับผมก็ปรับอ่าปรับ speed ได้ด้วยนะครับผมใช้งานอยู่ใช้งานดีมากนะครับสำหรับ Toyota Altis ล้อยางนะครับยางก็จะเป็นยางใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ล้อแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับอันติสอ่ามาในส่วนของตัวไฟติดกระจกนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเรามีทั้งสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาเขียวนะครับผมมีทั้งสี่สีเลยนะครับใครที่สนใจสีไหนก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับร้านของเราอ่า มาชมในส่วนของ ภายในตัวนี้นิดนึงนะครับนี่ด้านข้างนะผมก็ตัดกับสีเบจนะครับนี่ตัดกับสีเบจนะครับอ่าสวยมากมีโครเมียมด้วยนะครับตรงนี้ที่จับจะเป็นแบบนี้นะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับอ่ะมาในส่วนของตัวเบาะนะครับผมก็จะเป็นอันติสก็จะเป็นสีเบจทุกคันเลยนะครับสำหรับตัวเบาะ หนึ่งจุดหก G นะครับนี่คอนโซลด้านหน้าออกสไตล์ยุโรปนะครับผมนี่แอร์จะเป็นวงกลมนะครับนี่สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับนี่ ตัวเกียร์นะครับก็จะมาในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับผม จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับผมนี่ พวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอวิทยุนะครับนี่ อ่าสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจรอยตะเข็บไม่มีรอยขาดจุกยุ่ยนะครับผมเบาะถือว่ายังใหม่มากนะครับสำหรับตัวนี้ให้ดูสำหรับตัวฝ้าหน่อยครับนี่ สำหรับฝ้านะผมก็ยังใหม่มากนะผมขาวอ่ามีไฟทุกอ่ามีไฟทั้งสองที่นั่งเลยนะครับผมพร้อมกระจกนะครับนี่ อ่าทั้งสองฝั่งเลยนะครับไฟตัวกระจกนะครับอ่ะ มาในส่วนของห้องผู้โดยสารกันดีกว่า นี่สำหรับห้องควบคุมโดยสารนะครับ ก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับสอง สองที่นะครับสำหรับด้านหน้านะครับอ่า
เก็บสัมภาระ
แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระให้ด้วยนะครับ นี่ สะดวกสบายมากนะครับ เบาะด้านหลังก็กว้างขวางมากเลยทีเดียวมีสาย belt ให้ถึงสามเส้นนะครับ
ติดตั้งคาร์ซีทด้วย
อ่าติดตั้งคาร์ซีทด้วยนะครับผมอ่าเด็กนะครับ นี่ นี่ปุ่มล็อกเด็กนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับปุ่มล็อกเด็กนะครับอ่ากันเด็กเปิดประตูลงนะครับ นี่ อ่ารอบๆคันนะครับสำหรับตัวอันติสเคยที่ได้ไปนะครับผมใช้งานอึดทนนานมากนะครับผมใช้งานดีมากสำหรับอันติสอ่าโฉมโฉมหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวไฟสวยมากนะครับ สีดำกับสีขาวตัดกันนะครับ อ่าสีดำกับสีแดงสีสีขาวกับสีแดงเออตัวรถจะเป็นสีดำนะครับคันนี้อ่ามาในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะตัดด้วยโครเมียมนะครับนี่ตัวโตโยต้านะครับโคโรล่าอันติส หนึ่งจุดหก G นะครับ ถือว่าตัวเป็นตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว G นะครับนี่ห้องเก็บสัมภาระโอ้โหกว้างขวางมากนะครับ ให้ดูด้านล่างหน่อย อ่ะ ในส่วนของด้านล่างก็มีอุปกรณ์พร้อมนะครับผมพร้อมล้อสเปรย์นะครับนี่สามารถดูได้นะครับรถน็อตอ่าเม็ดอาร์คนะครับผมไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับผมไม่เทร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสังเกตน็อตได้นะครับนี่ก็จะมี เขาเรียกว่า
แข่งกันความร้อน
อ่าแผงกันความร้อนทั้งล่างทั้งบนทั้งในนะครับ อ่ะมาชมในส่วนของ อ่าผู้อ่าผู้ขับดีกว่า นี่ สวยมากนะครับผมนี่ตัดกับโครเมียมนะครับ ตัวนี้สวยมากสีดำนะครับผมที่จับนะครับให้ดูที่จับนิดนึงนี่ที่จับก็ตัดกับโครเมียมนะครับ สีดำนะครับ ก็ลูกค้าอยู่ที่ลูกค้านะครับชอบสีอะไรเออชอบสีอะไรเออจะเป็นสีบรอนซ์เงินก็ตรงนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเทาเขียวสีขาวก็อยู่ที่เนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ อ่าสำหรับ ห้องอ่าผู้ขับขี่เนาะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มอ่า push start นะครับนี่ พวงมาลัย multifunction นะครับกดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวครับสตาร์ทให้ดูนิดนึง
นิดนึง
อ่านิดนิดนึง นี่ อ่า สำหรับอันติสนะครับผมแอร์เย็นมากนะครับผมนี่ สำหรับตัว แอร์นะผมเปิดสักแป๊บหนึ่งแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับรีโบเลยนะครับผมตรงนี้ก็มาในส่วนของ speed นะครับพี่บีนนี่ ตรงนี้เดี๋ยวให้ให้ร้อยดูนิดนึง นี่ตรงนี้ครับผมจะมี speed นะครับผมนี่เข้าตัว M นะครับนี่จะมี speed นะครับผม ได้ถึงเจ็ดเกียร์เลยนะครับนี่สำหรับตัวนี้ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของ ห้องเครื่องกันดีกว่าพี่บีน อ่า
ข้างบนจ้า
อ๋อข้างบน
แอบบอกเขากลับอันเต็มนะ
ขับอันติสครับแต่ว่าลืมนิดหน่อยรีวิวหลายรถเกินนะครับ อ่า ปกติใส่แต่น้ำมันนะครับ ไม่ได้เปิดห้องเครื่อง อ่าพาชมในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อย สำหรับตัวนี้นะผมนี่ใหม่มากนะครับ ฝาครอบเครื่องเดิมๆจาก โตโยต้าอันติสนะครับผมยังใหม่มากนี่ อ่าตัวเครื่องก็ยังใหม่มากนะครับนี่ เดิมๆจากโรงงานนะครับรับประกันรถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แข่งกันความร้อน
ฝาครอบเครื่องเออฝาครอบเครื่องเออเป็นกันความร้อนก็ยังใหม่มากนะครับผมนี่ดูน็อตเดิมๆจากโรงงานได้นะครับผมนี่
แผ่นมอก
ยังยางยังใช้ดีอยู่นะครับนี่ถ้ายางถ้ายางไม่ไม่ดีดกลับนี้ยางเก่าเลยนะครับ นี่เป็นโมโกนะครับผมนี่ สวยมากนะครับผมตัวเครื่องเดิมๆจากโรงงานโมเบ็ดนะครับผมนี่คันอ่ากันชนกันชนหน้านะครับผมนี่น็อตนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับ จุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ แผ่นกันความร้อนอะไรเอ่ยอ่าเดี๋ยวเราแจ้งโปรโมชั่นกันหน่อยนะครับ ราคารถ แสนหนึ่งเลยนะครับผมจากปกติราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ปีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ เคยสนใจจองเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ช่วยผ่อน ห้า เดือนจ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโลนะครับผม ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ลูกค้ามีประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ เคยสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า น้องกาฟิวส์เสไทยรถสวยนะครับ ตัวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ